ครับเบิ้งเขาแล้วครับปลากินใหญ่ครับแต้มแรกมาแล้วครับ เรียบร้อยเรียบร้อย ฮะยี่สุกไงครับ
เอาบาดดิยอมแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องปองไปสู้ผู้สู้คนครับวันนี้บ่าวตุ้มพาพี่พาน้องมาตกปลาน้องเพียปูคือเก่า ก็มาซ้ำน้องเก่านะครับแต่บ่ได้ไม้เก่าเพราะว่ามาสวยกว่าเพิ่นเนาะครับ เดี๋ยว สำหรับเหยื่อก็เป็นเหยื่อชุดเก่าเด้อครับย้อนเข้าไปเบิ่งใน คลิปวิดีโอที่ผมเฮ็ดไว้คลิปที่แล้วนะครับที่ได้ปลายี่สกหลายๆตัวนะครับ มื้อนี้ ก็ค่าคันก็100 บาทคือเก่านะครับ ข้างหลังนี่เต็มหมดเลยครับพี่น้องมีแต่คันเบ็ดเต็มไปหมดเลยไม้เก่าผมอยู่พูนบ่ได้เลยครับ ได้มาสิทธิ์อยู่ไม้นี่ครับพูนนะปลาบ่อนนี่ใหญ่ผมนึกว่าโอ้ยยังมีรุ่นคือเก่าแหละครับปลาใหญ่น้องนี่เนาะ ติดตามชมกันครับว่ามื้อนี้เฮาสิหมานบ่เนาะ ไปครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
กลางบ่
มื้อนั้นซุ่มผมอยู่นี่แหละอันที่ว่าได้ปลาหลายๆมื้อนี้มาว่าท่านเพิ่นมาอยู่นี่เขาแล้วครับ ทางนี้ปลากินครับทางนั้นเลียดดังออกครับ <laughs> ปลาบ่กินเบ็ด
ปลาขึ้นแลนพี่ปลากินนี่ 5 3นี่แหละ
สามบ่ตา ผมก็ว่าสองบวกๆก็ดิ
ยังบ่ยอม ยังบ่ยอม
โอ้ยอมยากเลยวะ
ยังบ่ยอมยังบ่ยอม
นวลจันทร์เนาะเป็นจังซี่เนาะนวลจันทร์เนาะมันถือปากบ่ล่ะนะมันคือบ่ยอมเถื่อ
ยังบ่ยอม
มันบ่หงาย
ไอ้ ยังบ่ยอมอีก เออ บ่ยอม
โอ้โหปลา2-3 โลมันแข็งแรงคักแท้
เอาปิดได้บาทนี่ ปิดแล้วเนืดแล้ว ยังบ่ยอมอีก ปาดโอ้
นี่ เรียบร้อย
2 โล 5
โอ้งามแท้
ประมาณเท่าไรตา
2 5
25เนาะครับโอ้งามงามงาม
2 5 2 5
ปลาจีนบ่วะ
ปลายังอยู่นี่ปลาอีสกบ่
ปลากินนะผมว่า
ปลาจีนบ่ ก็มันขึ้นอยู่บ่งรอโปะหลายหลายปลาจีน
เอาเข้ามาเอาเข้ามา
เมื่อนั้นขึ้นเขาบ่กิน เป็นฝูงบ่คุยวะ โอ้ ไหลไปยึดเครื่อง ไป เขาไปยังบอกเขาบอกไอ้ต้อย บ่เดี๋ยว เอานั่นอีกอย่างนึงด้วย
ติดสองดวงคันหนึ่งคันหนึ่งก็ติดตัวถึงติดต่อถึงว่า คันหนึ่งติดต่อ โอ้มันหลอดหลอดตัวอะไรกันบ่ได้พอ
นี่ก็เปลี่ยนได้
บ่ได้พอ ปลาจีน ครับมึงเขาแล้วครับปลาจีนใหญ่ครับแต้มแรกมาแล้วครับ ครับนี่เด้อครับอัน สิ่งของเฮาเนาะก็สิยาวประมาณนี้นะครับ นิ้วก้อยหนึ่งเลยครับ มันหมานขึ้นสึกปลาจีนขึ้นมาครับนี่ครับอันนี้ อากาศเนาะครับครึ้มมาแล้วครับฝนตกลิ้นครับ นี่ฝนตกแล้ว เริ่มลิ้นเม็ดห่างๆมาแล้วครับ อากาศแบบนี้ปลามันก็สิบ่ค่อยกินเบ็ดเนาะครับพี่น้อง อยู่วะ
บ่
โอ้ <laughs> บ่อยู่บ่อยู่ได้จั่งใดคือเข่งเด้อ
บ่อยู่
พูดนะไปแล้วพูด
บ่อยู่ยังบ่
บ่อยู่อีนี่เนี่ย
บ่แล้ว มันก็
ก็ไหลด้วยล่ะ
ไหลอยู่นี่ตอนเขาจับมันก็
ว่าก็ดึงเรียนเสียงเรียนนอกเรียนจะนี่มันเนาะ
อ๋อ
มันก็ลากอยู่
เรียกว่าปลากินมันตอกตอกตอกเดี๋ยวแล่นมามันก็แอดพอดีบ่
คนเอาตอนจะบอกสิ
แม่น
ข่อยปล่อยมันลาก
เดี๋ยวมันว่ายิ้มผู้นั้นแน่ผู้นั้น ผู้นั้นผู้นั้นน่ะมันว่ายิ้มผู้นั้น
โอ้เสียดายเนาะ
ปลาจีนบ่
นี่แหละครับพี่น้องเบ็ดผม มื้อนี้ปลาบ่กินเลยครับมื้อนี้ กินบ่ดีเลยครับได้ปลาจีนตัวเดียวปลาจีนใหญ่แต่มื้อเช้านี่ครับ มันก็บ่กิน นักตกปลาก็หลายเด้ครับมื้อนี้มาหลาย แต่ว่าปลาบ่กินเบ็ดมื้อนี้เงิดอีหลี
ว่ากันขึ้นไปเอาตอนเจ้าท่วงว่าให้ลากให้อยู่
อ๋อตอนที่มันตอกตอกตอกนะบ่ มันบ่แม่นบ่ทันได้กินมันกินมันอมตอนนี้แหละมันแฮงว่างซื่อ
มันจังหวะ
บ่ บางหันเราไปแล้วนอนนอน
ปลาบ่กินปลาบ่กิน
เราก็สับนะ
หัวซับนั่น ก็ซับนั่นแหละซับมันก็ซ้ำโก้ละ
เนี่ยบ่ เอาไม่สั่นให้ถือมาเก่านะ ตัวมูดีหลาย ตัวมูดีหลาย
ปลาเข้าบ่น่ะนาวีน่ะ
ไอ้ซึ่งบ่ได้ฮอดเนี่ย
ก็ให้มันนั่นๆสักกันสิเอาเก็บมื้ออื่นพุ่น
<laughs>
กินด้วยมันสุกกันละ
ป๊าดเบ็ดแม่นี่มันหลาย เบ็ดหลายอีหลีครับพี่น้องมื้อนี้แต่ว่าปลาบ่กินเบ็ด <laughs> มื้อนี้บ่กินมื้ออื่นกินครับ มื้ออื่นผู้ใดสิบ่มาก็ <laughs> ถอนสมอได้เด้อครับ <laughs> ครับ นี่ครับเอาเปรียบปลาครับใส่เบ็ดหลายดวงเกินไปแบบนี้
สองดวงสองดวง
โถ่ยังบ่ทันได้สุดบ่อเลยครับทางพุ่นอีกเด้อ <laughs>
เวลานี่แล้วเนาะมือนั้นมันกินเนาะ
ครับแม่นเวลานี้แหละอาทิตย์ว่างหันเนาะนี่แหละเฮาพากันอัดปลาก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้มันฝนลมเด้ล่ะ คือฝนสิตกนี่ครับ โอ้นี่ก็บ่น้อยคือกัน เก้าหลัง จักตัวแล้วครับเก้าหลัง ปลาตะเพียนตัวหนึ่งบ่ <laughs>
ใส่ปิ้งยังวะ
แล้วแรง มือนี้ มาแล้วครับเจ้าของบ่อ EQ กุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีครับ ถามมาหมดมือครับจนมาคำวูดเมืองตะเบน งามๆเลยวิวนี่ เพิ่นจะเปิดบ่อตกปลาวันที่28นี้เด้อครับ28 เมษายนรางวัล50,000 2หัวหมื่นหัวหนึ่งครับ เบอร์โทรยังกว่า เอาไหมครับอันน้องอัน
81
ครับ081
975
975
5394
5394ครับ50,000 2หัวหมื่นหัวหนึ่งครับโทรไปสอบถามเพิ่นเบิ่งเด้อ นี่ครับเจ้าของบ่อแท้จริงเลย EQ กุมภาวา เชิญชวนครับนักตกปลาเพิ่นเปิดอยู่สุเดือนนั่นแหละครับ บ่อนี่ มานี่มาเบิ่งเพิ่นอัดปลาบัดนี้ ยีสกใหญ่
ห้วย น้าไปห้วย มึงลงน้ำได้บ่นี่
อย่าไปซื้อนั้นเหอะแม่
แม่นบ่นี่มายืนอยู่ดิ
น้ำมันตื้น
น้ำตื้นดอก
มันสิ คันไปซื้อนั่นต้องบังคับออกมาจากคันใดได้เดี๋ยวมันสิแล่นเข้าเหอะเด้อนั่นหุ้ยลงไปซื้อนั่นล่ะหุ้ย มันตื่นนึงดอก นี่ปลามาแล้วนี่
ยืนอยู่นี่ละยืนอยู่นี่ละ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้เขา ตามมาละ
อีสุกไงครับ
เอาบาดิยอมแล้ว
เออ นี่นะครับปลาจีนที่ได้มาเมื่อนี้ครับผม กลับมาคำเลยครับกำลังสิมาคั่วปลาเนาะเดี๋ยวสั่งให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะแต่สั่ง7 กิโลเด้อครับนี่ ขึ้นไปไกลเท่าไหร่ โอ้เกินรอบเลยครับ <laughs> มี8บวกบ่ครับตัวนี้8 กิโลพุ่นละเนาะ8กว่าๆพุ่นละครับผม หากชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับตกปลาครับช่วงนี้บ่าวตุ้มครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวตุ้มด้วยเด้อพี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดชมคลิปใหม่ๆของบ่าวตุ้มครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ มาแล้วครับแต้มแรกของ วันที่21ครับวันอาทิตย์ครับ นาวี โอ้ปลากินเบ็ดแตะเช้าเถอะวะเนาะ ได้ลุ้นเลยแบบนี้ มันที่ของไปนี่ดิ โอ้ยอย่าไปอยู่ซื่อนี่ก็ได้ครับ
พยายามดึงออกจากต่อเด้ มันมีต่ออยู่ พยายามดึงขึ้นให้มัน ดึงจากต่อ นั่นเรียบร้อยละเห็นบ่
เบิกเล่ เขาตัวบ่
เขาต่อเห็นบ่
บ่เขาออกมาแล้วออกมาแล้วพี่สายออกมาพี่อะปลา พี่ป๊อดตัว
พร้อมกันแล้วอันนี้จ้ะพร้อมกันแล้ว พยายามเห็นบ่ที่แรกมันตึงเลยเด้
ตอนนี้บ่เป็นหยังนี่น้อยๆทางหน้ามันออกได้อยู่นี่มันน้อยมันเป็นเขือบซื่อ
มาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
พี่
เอาคือเบียดแน่นแท้
ปลาที่หยังคือไผ่จุดจวนสันปลาฟ้าบ่ พุ่นน่ะมันลงดำดินเลย <laughs> ยี่สกไงเด้นี่มันธรรมดาเด้นี่ พุ่นน่ะออกเลย
ถ้าหนีบ่เกี่ยวแล้วเรื่อง
ปาดโถ ตอบ่แดงๆอยู่หม่องทุ่นนะครับ
เอาถือไว้ ถือไว้ดีเด้อ
เบิ่งเอาเลยครับความยากลำบากครับ <laughs> ละหกละเหินเบิ่งปลาตัวนี้ <laughs> พี่ครับ
ตัวนะพี่ตัว
คนอยู่พี่ปลาอยู่พี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวบัดนี้
อย่ามานะพี่อย่ามาพี่บัดนี้ โอเคโอเค
มันจัน
ฮะ นั่นจะยักษ์บ่ โอ้ดำพอไผ่จุดจวนมาเลยเนาะแต่ดินมาเลย กล่องดูไกลจักหน่อยครับ ว่ายกขั้นเบ็ดอยู่
มัน
โอ้ยมันทันได้ยอมเด้อนั่น พู้นน่ะอ๋อยังแล่นอยู่ เรียบร้อยครับโอ้ย
โอ้มันอยู่ต่ออยู่ใกล้ๆนี่ไหมลงไปวันนึงยังฟืดอยู่
เออนี่ต่อยทั้งหน้านี่ล่ะนี่
บ่เห็นหัวปลาบ่เห็นหัวปลางัด
เดี๋ยว
โอ้เรียบร้อยครับ
ครับ ครับ
ไปที่ไหนล่ะ
ลง ขึ้นมา
ฮะลงแล้วบ่ลงแล้วเด้
ลงทางไหน ครับ
ลงอยู่นี่แหละแต่ว่ามันเต็มเลยเด้ทางเนี่ย
รอจับ ว่ายังทางใดทางบนบ่
ทางพุ่นแล้วทางพุ่นได้อยู่ดอก นั่นล่ะน้ำพุ่นรุดนั่นล่ะ
3 โล
มานผู้เดียวครับหน้าครับ ถึงบ่ล่ะมะผมก็ได้
ได้อยู่ได้อยู่มันบ่ใหญ่
โอ้ย
โอ้ยอย่าว่า
ตะเพียนน้อยตะเพียนน้อย
ฮะ
ตะเพียนน้อยตะเพียนน้อย
โอ้ยบ่น้อยดอก
นี่เดี๋ยว
หน้าส่วนถึงบ่ล่ะ
ถึงอยู่นี่เดี๋ยว
โอ้ยอย่าว่าน้อยเท่านวลจันทร์ตัวนั้น
เนี่ยมา
โอ้ย
เอามาเรียนมาสิ
ผู้เฒ่าตาฟางแล้วนี่ ตามอายุแล้วครับแต่เพี้ยนว่าซั่นผมว่านวลจันทร์ <laughs> สายตาก็ตามอายุละ น่ะนวลจันทร์โอ้เงี้ยนวลจันทร์ตัวนี้
โอ้มันนี้ก็เป็น <laughs> มันนี้ก็เป็นแง่นวลจันทร์วะ
เมื่อวานเป็นเงี้ยยี่สกกูมื้อนี้เป็นเงี้ยนวลจันทร์เนอะ เอาเบรกมันเป็นไดนี่มันออกเอาเองบ่
ออกเองเลย
อ๋อ
ตัวน้อยๆแห้งดีใช่ปะ
ห่วยปลานวลจันทร์เนาะ ให้งัดมันทั้งหลายค่อยๆเฮ็ดแหน่ เรียบร้อยเรียบร้อย ใส่สวยใส่สวยใส่ย่างเลย ผู้ใด
เอาปลาให้มันเรียนไปมัน
ของพ่อใหญ่หลุดจ่อยของพ่อใหญ่เพชรปลาใหญ่หลุด
เต้ โอ้
หลุดเหรอของตาเพชรหลุดมั้งหั่นเพิ่นงัดมันเนาะโพด
ว่ามีแต่ป่าใส่หน่อยแต่มือนี่บัน
มันหมดบ่ใส่ใหญ่เหรอ
มัดแท้ๆ
ใส่ใหญ่หมดเด้มีแต่ใส่ส่ำนี้เนาะอันนี้โลเด้
โลเท่านั้นแหละ
โล
บ่เกินโลเด็ดป่า